เพื่อนๆพี่น้องทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องมาดามฝรั่งขี้นกคือเก่าเนาะค่ะ พามาเที่ยวชมบรรยากาศในเมืองเนาะค่ะ คนก็หลายแล้วก็ของขายก็หลายเนาะค่ะ เขาจะจัดในหน้าร้อนค่ะ หน้าร้อนทุกๆปีจะมีที่เมืองนี้เนาะค่ะเนาะคนก็จะมาหลาย อาหารแต่ละอย่างหลากหลายประเทศค่ะ มีทุกประเทศค่ะ ทุกคนไปเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ธงชาติที่ติดว่านี่รูปธงชาตินี่หมายถึงเขานำอาหารของเขาเขามาขาย ร่วมกับประเทศไทยของเฮากับมีเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะ ประเทศไทยของเราไปค่ะ เขาไปเบิ่งกันนะคะ ตะกร้าแบบนี้ก็20 ยูโรค่ะทุกคน มีของขายหลายเนาะค่ะเนาะคนก็สิหลาย แปลงตะกร้าโอ๊ยตะกร้าเล็กๆน่ารักเนาะค่ะทุกคน ชมบรรยากาศไปนำกันเลยค่ะเด้อ อาจสิเบิ่งได้บ่ทั่วถึงเพราะว่าคนมันหลายเนาะค่ะเนาะบางทีก็อาจจะบังกล้องไปมั่ง คนก็หลาย อันนี้เป็นของฟินแลนด์โดยตรงค่ะ เนาะ คนหลายแห่ง ฟินแลนด์เขาก็ประกาศให้เลิกใส่หน้ากากได้แล้วเนาะค่ะเนาะถ้าใครอยากใส่ก็ใส่ได้เนาะค่ะทุกคน เขาสิย่างอยู่ฝั่งนี้เขาสิบ่กล้าไปฝั่งนั้นเพราะว่าเขาอยู่นี่เขาสิย่างเป็นฝั่ง เหมือนกับรถวิ่งเนาะค่ะเนาะรถวิ่ง <coughs> รถวิ่ง เขาเอิ้นหยังนี่ขวามือเนาะรถช่างวิ่งไปขวามือ ของเล่นเด็กน้อยเยอะแยะเนาะค่ะทุกคน ฝั่งนั้นก็เป็นพวกประมาณว่าชอบ แบบเหมือนอินเดียแดงเนาะ ของพวกอินเดียแดงเขาใส่กัน <coughs> อันนี้ก็ของฟินแลนด์โดยตรงค่ะ เป็นพวก ที่เขาใส่น้ำอาหารนะคะ เหมือนพริกไทยเหมือนหยังแต่ว่าของเขามีหลากหลายเนาะค่ะเนาะ ชุดแบบที่จะใส่หน้าร้อนก็มีนะจ๊ะทุกคน ร้านนี้เป็นร้านขนมปังค่ะ ขนมปัง 35 ยูโรเด้อสุดแบบหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ร้านอาหารไทยค่ะ ร้านอาหารไทยนะคะ ร้านอาหารไทยของเฮาค่ะทุกคน 13 ยูโร 10 ยูโร 6 ยูโรปอเปียะเนาะค่ะเนาะ น้องๆคนไทยเนาะค่ะเนาะ น้องคนไทย เขาเปิดบูธเนาะค่ะเนาะ บ่ไปทักทายเขาเจ้าดอก เขาเจ้าสิโอ๊ยเป็นผู้ใดบ่ฮู้จักอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ <laughs> นี่ขายแนวนี่พ่อใหญ่มักเด้อนี่เด้อ ชีสพี่น้องชีส ชีสมีให้ชิมนะแต่พี่การไม่ชอบกินนะคะชีสร้านชีส เขาบอกว่ามาซิมเด้อสันมีไส้กรอก อันนี้ก็สิเป็นเหมือนกับ บ้านเฮา <laughs> นี่ค่ะ หยิบ หยอดเงินแล้วก็หยิบ บ่ติดดอกพี่การก็บ่เคยเล่น ของเล่นเล็กน้อยก็จะมีเนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะของเล่นโป่งสนามเด็กเล่น ของกิน อันนี้เป็นของเวียดนาม อาหารเวียดนามทุกคน ร้านนี้เป็นอาหารของเวียดนามนะคะค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ อ้าวร้านนี้ก็ปิ้งหมูหอมทวนๆอยู่พี่น้อง โอ้หอม หอมห่วยๆโอ้เสื้อก็สวยงามเสื้อหน้าร้อนพี่น้อง เสื้อสวยงาม เสื้อหน้าร้อนสวยงาม ของเล่นเด็กน้อยพี่น้อง เด็กน้อยขึ้นไปนั่งแล้วมันก็จะ โยกไปโหนไปโหนมา ข้างหน้าเฮาก็สิมีร้านไทยอีกร้านหนึ่งเด้อพี่น้อง อันนี้ร้านไส้กรอกพวกเนี้ย เกีย อันนี้ของอัน ประเทศอีหยังอ่ะ แต่กูไปขามหนทางวันนี้ อู้เบิ่งคนพี่น้อง หลายหรือบ่หลายอ่ะ มันเป็นแบบว่าร่วมทุกประเทศเนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากมาขายก็มา จัดบูธ ก็สิมีการเช่าจอง เราบ่รู้ว่า ประมาณราคาประมาณจักบาทเนาะค่ะเนาะ มาอีกเฮามาฟัง <coughs> มาฟังเก่าล่ะพี่น้อง เฮาสิไปเดินย้อนสอนกับเขามันก็บ่ใช่เนาะ <laughs> เออ อุ๊ยเขาเฮ็ดเค้กมีแต่เค้กงามๆ <coughs> เค้กโดนัทพี่น้อง อ้อหมอนี่ก็ออกมานำเขาตัวนี้ อาหารอิตาเลียนเฮากินบ่เป็นอุ๊ยอันนี้อิหยังล่ะพี่น้อง อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ เครป ขนมเครปอันนี้ เออ เขาสิย่างไปเบิ่งร้านอาหารข้างหน้าเป็นร้านไทยติดธงชาติไทยอีกร้านหนึ่งค่ะบ่ฮู้ว่าขายหยัง แต่การบ่เคยมาจักเที่ยดอกแนวนี้ ยินแต่หมู่เขาว่าคนหลายแฮงว่าซั่นแม่นอีหลีหลายแฮงพี่น้อง เขาก็จะเบิ่งยาวๆไปจั่งซี้เนาะค่ะเนาะเบิ่งยาวๆไป อันนี้ก็ของกิน อาจจะเป็นฝั่งนี้เป็นฝั่งของกินแต่ว่าฝั่งนั้นก็มีของกินเป็นร้านอาหาร ร้านนี้ธงชาติไทยค่ะ เขาขายหยัง ข้าวผัดปอเปี๊ยะคล้ายๆกันเนาะค่ะเนาะ เขามีรถออกมาออกบูธจั่งซี้ค่ะทุกคน รถมาออกบูธ มีงานอยู่ไสเขาก็จะออกบูธไปขายโอ๊ยอิหยังวะคืองามแต่ละว่ามัน เสร็จแล้วพี่การก็จะเริ่มไปทำงานรับจ็อบพิเศษต่อเนาะค่ะเนาะ พี่การบ่ได้เอาไม้กันสั่นมาเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้คิดว่าสิมาลงหม่องนี้นำพอดีมีโอกาสได้มาลงก็เลยรถเมล์มันผ่านพอดีก็เลยลง เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศ ต่างบ้านต่างเมืองเขาเจ้าจัดตลาดนัดกันแนวใดในหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็10กว่าองศา บรรยากาศกำลังแบบดีๆค่ะทุกคน ข้างหน้าคนคือแน่นแท้ละเฮา เป็นตาสิอยากไปบ่พวกคนแน่นอัดยัดเลย เฮาสิฟ้าวย่างพี่น้องไฟเขียวไฟเขียว ไฟเขียว <laughs> ไฟเขียว โอ้ นี่ร้านนี่สิเป็นร้านขายพวก มันเหมือนเขาเอิ้นหยังล่ะ พวกรักเชียร์พวกที่เป็นพวกขนมพวกหวานๆ เนี่ยค่ะเหมือนกับบ้านเขาเอิ้นหยังก็ละไหมติโอ้บ่แม่นขนมสายไหมประมาณนั้นหวานๆเนาะค่ะเนาะ นี่ แม่นเบิดเลย เหมือนว่าเฮาสิไปบ่ค่อยได้เหมือนว่าคนเต็มมาก คนก็บ่ย่างบัดนี้ พวกก็บ่ย่างโอ้ ทางนี้แน่น หมุนไปพี่น้องหมุนไปหมุนไป พวกยืนอยู่ซื่อๆนี่ล่ะยืนบ่ไปไสมาไสนี่ล่ะ สิซื้อก็บ่ซื้อเด้ปรึกษากันอยู่นั่นล่ะ โอ้ ร้านนี้หอมเครปร้านทำเครปหรือพิซซ่าแล้วเนี่ย หอมแห้ง อ๋อเครปพี่น้องเครป หอม อุ้ย รถออกบูธเขาสวยพี่น้องรถออกบูธเขาสวยงาม ไป บ่รู้ล่ะว่าจักโมงจักยาม <laughs> แต่เฮาก็สิ ต้องไปให้ทันงานเนาะพี่น้องนี่เป็นของประดิษฐ์ค่ะ ประดิษฐ์ของประดิษฐ์สวยงามค่ะพี่น้อง โอ้แนวว่างขวดไวน์เพิ่นเบิ่ง แนวว่างขวดไวน์ โอ้คนก็มักของแปลกๆเอาไปเก็บไว้โชว์ของโชว์ในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็น โอ้คนก็กินหลายเด้อนี่17 ยูโรบ่แม่นถูกๆเด้อพี่น้อง10กว่ายูโรก็มีอันนี้เป็นร้านอาหารของคนฟินเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็บ่แม่นคนฟินขายหรอก <laughs> พนักงานก็อาจจะเป็น คนต่างชาติต่างบ้านต่างเมืองคือเฮาเนาะ เอา โอ้ยหลายแฮง ร้านนี้เป็นร้านขายไอติมพี่น้อง ร้านขายไอติมโอ้ยก็สิเห็นแต่คนนี่ล่ะ คนมันหลาย เปลี่ยนมาย่างฝั่งนี้ก่อน คนหลายแฮง บรรยากาศแออัดยัดเยียด พ่อใหญ่สั่งว่าอย่าไปเด้อว่าซั่นแล้วว่า พ่อใหญ่ย้านโคโรนาย้านติดโคโรนาก่อนกลับไทยแล้วบ่อยากให้ติดโคโรนา เฮาก็สิย่างมาแค่นี้ล่ะเฮาก็สิ หยุดการถ่ายทำวิดีโอเนาะค่ะเพราะว่า เฮาสิไปเฮ็ดงานแล้วค่ะทุกคน ก็ขอบคุณนะคะพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอและชมบรรยากาศ ในเมืองตัมเปเร่ของประเทศฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้สั้นๆแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ไว้พบกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของพี่การแต่ว่าตลาดมันก็ยังมียาวไปพี่น้อง อันนี้เป็นโบสถ์ในเมืองเนาะ ตลาดมันยังมียาวไปพี่การคาดว่าคงสิบ่ไปเดินเนาะค่ะเนาะเพราะว่าการจะรีบไปทำงาน พบกันคลิปหน้าจ้าทุกคนขอบคุณ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะบ๊ายบายค่ะ